ไปไหนอะมั่งมี นมอยู่นี่ลูกนมอยู่นี่ ร่ำรวยร่ำรวย มั่งมี เดี๋ยวแต่ร่ำรวยอยู่นี่นมอยู่นี่ลูก เออกินกันเข้าไปเอา น่าเอ็นดู <laughs> ร่ำรวยลูก นมอยู่นี่ จะไปไหนอะครับจะไปไหนลูกอ่ะอ่ะอ่ะ หัดกินเองหัดกินเองกันลูกเออเอาขาลงไป <laughs> เอาเอาคนละฝั่งคนละฝั่งเอาคนละฝั่งเออเอาคนละฝั่งคนละฝั่งลูกคนละฝั่ง หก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  เอา เอา โอ้ยน่าเอ็นดู แม่หัดให้กินแบบนี้นะลูกนะไม่ป้อนขวดนะ โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม <laughs> ไอ้ร่ำรวยไอ้มั่งมี โน่โน่ดูร่ำรวยกินโน่ เออ หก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  อืม อ่ะกินกันก็อ่ะกินกันลูกกินกัน จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเอออ่ะจุ๊บจับจุ๊บจับอ่ะจุ๊บจับจุ๊บจับนั่นมือแม่มือแม่มือแม่ <laughs> เออ ไม่เอานะสองตัวนั้นเดี๋ยวแม่ตีนะ ต้มต้มอ่ะ เออนอนรอกัน เดี๋ยวแม่ให้นมน้องก่อนครับ มั่งมีไปไหนอะมั่งมีเอา ไปไหนมั่งมีไปไหน ไปไหนอะมั่งมีอืม นมอยู่นี่ร่ำรวยนมอยู่นี่ลูกอืม อืม <laughs> ตุ๊บตับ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 กันโอ้โห โอ้โหขาลงเลยเหรอ ส้มส้ม อืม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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลอะเทอะหมดเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้เดี๋ยวเช็ดตัวให้ด้วย อ่ะอ่ะเออ เออเออเออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง มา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 เร็วมามาเร็ว อืม ไปไหนอะอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วเหรอ มั่งมี ร่ำรวยมานี้เลยร่ำรวย ไปอยู่ตะกร้าก่อนงั้นนะ มาเอาร่ำรวยก่อนงั้นนะ อ่ะร่ำรวย อ่ะร่ำรวยกิน เออร่ำรวยกินเอ้าโอ้อย่าลงอย่าลงไปสิลูก เดี๋ยวครับมั่งมีรอก่อนมั่งมีรอก่อนลูกกินไปแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ให้ร่ำรวยกินก่อน อืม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  โวยวายโวยวายมั่งมีโวยวายเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินก่อนแป๊บหนึ่ง อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะได้ยังมา ไปอยู่ในตะกร้าเถอะ อืม มา ให้โวยวายจับมามีโวยวาย อืม อืม <laughs> เออกินลูก ตื่นกลางดึก ตื่นกลางดึก มาป้อนนมพวกหนู เอากินให้หมดเลยนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วเก่งกันจัง อืมเดี๋ยวแม่ไปเอานมให้ไปเอาน้ำให้ กินนมกินนี้ก่อน กินนี้ก่อน อืมอืม อืมอืม อืม อืมเออโอเคพอไปอยู่ตะกร้า อืมอย่าโวยวายอย่าโวยวายลูกอย่าโวยวาย อืมเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอย่าดิ้นดิโอ้โห เอาอีกนิดหนึ่งกินให้หมดกัน อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้ อืม อ่ะอยู่ในตะกร้ากันก่อนแป๊บหนึ่ง